สิ่งที่นายกสั่งการมา
เราพร้อม
ฝนหลวง
ทำได้ทุกเรื่อง
ถ้า
เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
นี่คือใจของ
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร
นี่
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เปิดปฏิบัติการ ฝนหลวงนะครับเพื่อรับกับพิษของฝุ่น PM 2.5 วันนี้ยิ่งใหญ่มากๆเพราะว่านายกรัฐมนตรีท่านให้เกียรติ มาเป็นประธาน ผมเห็นท่านทิบดีคุยกับท่านนายกอยู่หลายคำเลยนะครับ
ตอนช่วงนี้ เยอะกว่า ควรจะมาเยอะขึ้นไหม ก็ฝากพิจารณาแล้วกันไม่ได้เป็นคนสั่งการเป็นข้อพิจารณาแล้วกัน ก็ฝากก็มีข้อมูลแล้วกันว่า ถ้าเกิดมีลำเดียวนี่มันพอหรือเปล่า
อยากทราบว่าตรงนั้น นายกท่านห่วงใยแล้วสั่งการอะไรลงมาบ้างครับท่านครับ
ก็เรื่องที่หนึ่งนะครับที่นายกได้ปรารภก็คือเรื่อง เป็น กำลังใจนะครับกับ คนทำงานบนเครื่องบินโดยเฉพาะนักบินนักวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ให้กำลังใจท่านนายกให้กำลังใจพวกเราเป็นอย่างดีนะครับให้เราได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน คนไทยให้รอดพ้นจากวิกฤตPM 2.5 นะครับนายกได้สอบถามถึง วิธีการแก้ปัญหา PM 2.5 ของกรมฝนหลวง ผมก็ได้อธิบายไปว่า ก็ใช้วิธีการทำฝน ปกตินะครับเมื่อมีอุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสมนะครับ วิธีที่2ก็คือการเอาเครื่องบินขึ้นไปสเปรย์น้ำด้วยแรงดันสูงนะครับเพื่อเจาะชั้นบรรยากาศ ให้ฝุ่นละอองเนี่ยได้ลอยขึ้นไปตามช่องที่เราเจาะเนี่ยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ มันจะได้แก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็วิธีที่3ก็คือใช้น้ำแข็งแห้ง ในการโปรยเพื่อให้เจาะ ช่องชั้นบรรยากาศเช่นเดียวกันนะครับ ก็ได้อธิบายท่านนายก อย่างนี้นะครับ
นายกเข้าใจดี
ซึ่งนายกท่านก็เข้าใจแล้ว ก็ให้เร่งดำเนินการเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับกรมฝนหลวงก็พยายามขับเคลื่อนแล้วก็ปฏิบัติการอย่างเต็มที่และโดยการเฝ้าระวังและเกาะติดสถานการณ์ทุกๆวันนะครับ
ครับและสิ่งที่ นายก ได้พูดมาตรงนี้ท่านมีความหนักใจอะไรไหมที่จะทำได้ทำไม่ได้หรืออะไรยังไงครับ
ก็คือไม่หนักใจอะไรครับเพราะว่าทั้งเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องบินแล้วก็บุคลากรเราพร้อมอยู่แล้วเพราะงั้นวันนี้เราพร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนทั้งประเทศอยู่แล้วครับก็ไม่มีความหนักใจอะไรครับ
ดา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  ฝนหลวงเขาห่วงหาทุกของชาวประชาในทุกตำบล บอกมาเราแก้ได้ทุกผล นี่คือกรมฝนหลวงและการบินเกษตร เราทำให้พี่น้องทั่วประเทศทั้งแผ่นดินไทยดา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  ขอให้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรจง เจริญจง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง